โอเคนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Legends นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนก็คือผมพูดหลังไมค์นะไม่ได้พูดในคลิปเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมพูดในคลิปนี่คือมันจะเสียสมาธิในการเล่นด้วยครับเพราะด่านนี้คือมัน แค่พลาดนิดหน่อยก็ตายแล้วด่านนี้คือด่านของเบต้าครับที่แบบว่าเป็น challenge หน่อยในการเล่นให้กับผู้เล่นของเรานะก็กว่าจะผ่านได้ก็คือแบบ มันต้องเล่นอย่างน้อยคือสักไม่ต่ำกว่าสามรอบถึงจะผ่านครบแบบครบดาวความยากอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งก็คือด่านของเบต้าแหละนะก้าวข้ามฉันไปให้ได้สิชื่อด่านมันนะมั้งนะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็เล่นในระดับที่สามนะครับเป็นระดับยากสุดของด่านนี้แล้วนะซึ่งก็ด่านนี้นี่คือพลาดเท่ากับตายนะครับคือพลาดได้แบบ ไม่กี่ครั้งคือแค่พลาดหนึ่งครั้งก็คือตายได้เลยตั้งแต่ต้นเกมถึงยันจบเกมนะครับคือพลาดปุ๊บมีโอกาสตายทันทีครับความตายจะเข้ามาหาเราแบบง่ายดายมากๆด่านนี้นะซึ่งผมเนี่ยในคลิปนี้นะเล่นแบบว่า no ตัวละคร bonus damage นะครับแล้วก็เล่นแบบห้ามใช้ RR ด้วยแบบ no RR ตรงสาเหตุที่ผมเล่นแบบ no RR ก็เพราะว่าไอ้ด่านเนี่ยมันมี challenge หนึ่งที่มันต้องห้ามใช้ RR ในการเล่นดังนั้นคือทุกคนเนี่ยถ้าจะผ่านแบบทุกดาวทุกความยากเนี่ยคุณต้องห้ามใช้ RR ในการเล่นด้วยอย่างน้อยก็คือต้องให้มันผ่านอ่ะ <laughs> ซึ่งแบบด่านเนี่ยคือต้องเล่นอย่างน้อยคือขั้นต่ำต้อง สามสี่ รอบอะแบบไม่นับรวมความตายนะเออแล้วเล่นแม่งตายบ่อยมากครับนะก็คืออันนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นแบบว่าอัดไปด้วยแล้วก็เล่นผ่านด้วยครับแบบ no RR ก็คิดว่าเนี่ยผมน่าจะแนะนำอะไรบางอย่างได้ในการเล่นด่านนี้ให้ผ่านแบบ mission แบบ no RR เพราะว่าผมก็เล่นแบบนี้มาตายมาสิบกว่ารอบได้ในด่านนี้นะมีประสบการณ์นับไม่ถ้วนในการในการตายครับนะโดนบูตบหมัดทีเดียวก็ตายอะไรเงี้ยคือแบบ ultimate card ของตัวละครของเซลกับบูนี่คือห้ามโดนเลยนะฮะโดนคือตายแน่แล้วก็ combo สัก combo หนึ่งก็ห้ามโดนเช่นกัน คือพยายามแบบอันนี้คือผมจัดทีมมาที่แบบว่าเป็นทีมตัวละครสีเขียวสองตัวแล้วก็สีฟ้าสองตัวนะตรงสีแดงนี่คือไม่จำเป็นต้องเอามานะเพราะว่า พิกาโลเนี่ย เป็นสีเหลืองก็จริงครับแต่พิกาโลมันบางครับมันไม่มีเลือดหลอดสองด้วยไม่เหมือนบูถ้าบูนี่คือเลือดหลอดสองมีทั้งสองหลอดอ่ะไอไอหลอดสีม่วงนี่คือมีทั้งสองชั้นนะครับดังนั้นคือตัวละครสีเขียวมาคอยตบให้บูเด็กดีกว่าเพราะว่าบูเด็กมันตายยากมากครับนะแล้วก็หาตัวละครสีฟ้าเก่งๆมาคอยตบเซลได้เพราะว่าเซลนี่คือก็รำคาญไม่แพ้บูนะเพราะเซลนี่คือมันชุบชีวิตใหม่มาได้ไงแล้วมันแบบว่าชีวิตที่สองของเซลนี่คือมันถึกมากครับและมันก็แรงด้วยเช่นกัน คือทั้งตัวทุกตัวในด่านนี่มันแรงหมดแหละนะทั้งสามตัวเลยครับคือถึงจะโดน combo ไงก็เดี้ยงเหมือนกันทั้งสามตัวทั้งมิกาโลทั้งบูทั้งเซลครับห้ามโดนเด็ดขาดไม่งั้นคือโอกาสตายมาเยือนแน่นอน ส่วนเรื่องของ step อะไรอย่างเงี้ยก็ผมคงจะแนะนำอะไรได้ไม่มากเนาะก็ หนึ่งเลยคือต้องรู้เชิงของบอทก่อนครับบอทนี่คือมันจะชอบกวนตีนหนึ่งอย่างก็คือเวลาเราไม่ได้โจมตีใส่มันเนี่ยมันจะชอบยืนเฉยไว้แล้วแม่งเสียเวลามากครับดังนั้นคือกะเวลาดีเพราะเวลานี่คือสำคัญในการเล่นนะเพราะอย่าลืมว่าเราไปเล่นแบบ mission no อาร์ อาร์ นะครับ no อาร์ อาร์ ก็คือมันจะเสียเวลาในการปิดฉากบอสมากๆเลยนะเพราะต้องตีแบบตีด้วยตัวเองจนตายอ่ะเออแม่งยากมากในการที่จะแบบว่าเล่นให้มันจบเวลาในแบบไม่กี่วินาทีอะไรเงี้ยนะยากมากง่ายๆครับมีการ์ดฟ้าก็ใส่ไปครับนะการ์ดฟ้าชนะสีตัวอะไรก็ใส่ไปอย่างเช่นเบกต้าเนี่ยก็ใส่ใส่เซลไปครับเห็นไหมการ์ดฟ้าก็เน้นๆเนาะหลอดครึ่งสองหลอดได้แหละแรงแหละตรงนี้นะครับก็ผมจะเอาตัวละครสายแบบการ์ดฟ้าแรงๆมาอย่างเช่นแบบโกคูหมัดกับเอ่อของเวต้าเนาะเวต้ามาจิน แอล เอฟ เนี่ยการ์ดฟ้าแรงมากแล้วก็ชนะทางบูกับเซลด้วยก็เลยแบบเอามาคอย การ์ดหมัดเอ้ยการ์ดฟ้าแบบแล้วก็บอสเลือดหายรัวๆอะไรเงี้ยครับนะส่วนตัวที่สามของโกคูสี่สีเขียวเนาะโกคูสีเขียวนี่คือเอามาเพื่อรีคีให้เพื่อนนะครับรีคี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยก็ได้คีเพิ่มขึ้นในการเติมเกมไปอีกครับจะได้แบบมีคีในคอยกดการ์ดได้ให้มันแบบต่อ combo เรื่อยๆอะไรอย่างงี้แล้วก็เอามาแบบคอยสลับหลบนิดหน่อยคือในคลิปเนี่ยจะได้เห็นว่าโกคูสี่เนี่ยไม่ได้มีอะไรมาแบบ ไม่ได้ลงมาตีแต่ต่อยอะไรมากมายเท่าไหร่จะลงมาแค่เปลี่ยนตัวบางช่วงแล้วก็บัสบาสบัสบาสอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนตัวกลับอะไรเงี้ยครับหลักๆคือ damage ของทีจะเป็นของพวกเบต้าโกคูหมัดมากกว่านะอย่างที่เห็นนะฮะอืมนั่นแหละก็ มันอยู่ที่การเล่นจริงอ่ะลองมาเล่นจริงดูแล้วกันว่าเป็นยังไงจะได้รู้ว่ามันยากแค่ไหนแล้วก็ต้องทำยังไงต้องแก้ทางยังไงครับเพราะด่านมันยากจริงนะจริงๆเนี่ยด่านเนี่ยครับมี challenge ให้เราทำมากกว่านี้นะครับแต่ที่ผมยกตัวอย่างของ challenge no อาร์ อาร์ มาก็เพราะว่า คิดว่าไอ้ challenge เนี่ยมันยากสุดในทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับลองแบบลองตัดตัวละครประเภทเซนไคกับตัวละครของโบนัสของด่านดูดิ มันก็ยากนะเอาจริงแล้วคือมันผ่านยากครับต้องมีดวงต้องมีอะไรอย่างเงี้ยคือพลาดก็ตายนะครับเพราะว่าตัวละครเซนไคอย่างที่รู้กันว่ามันโกงครับแล้วก็มันเก่งด้วยส่วนตัวละครโบนัสนี่ก็คือเป็นการ buff ของด่านมักจะตีเข้าแรงได้มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ลองคิดสภาพแบบตัวละครของเราเองอย่างเงี้ยแบบไม่ได้มีโบนัสหรือว่าเซนไคเนี่ยมันก็ผ่านยากระดับหนึ่งนะเออ คือในเกมเนี้ยผมอาจจะเล่นกับเล่นแบบเกือบแพ้อะเออเรียกได้ว่าแบบแม่งเสี้ยววิจะได้จะได้แบบหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดรอชมกันได้เป็นยังไงนะครับรู้สึกพูดมากเหลือเกินเนาะเออก็เดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวไม่ได้ดูคลิปมัวแต่ฟังผมพูดเนี่ยนะ งั้นก็โอเคแล้วกันนะครับก็ขอให้สนุกกับการรับชมนะผมไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะ โอเคครับขอโชคดีครับไปละ อะไรวะเนี่ย <laughs>